ท้องฟ้าประกาศพระสิริของพระเจ้า และพื้นฟ้าสำแดงผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ พี่น้องครับหลายครั้งเราอาจจะสูญเสียความเชื่อไป แต่ทุกครั้งที่เราเสียความเชื่อข้าพเจ้าอยากให้พี่น้องมองดูนะคะที่ที่เราอยู่มองแผ่นดินที่เรายืน มองท้องฟ้า มองแม่น้ำมองภูเขาสิ่งต่างๆ เหล่านี้ พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างเหล่านี้ทั้งสิ้น พระองค์ทรงเป็นผู้สร้างทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนด้วยนะคะ ในโลกนี้ไม่มีพระอื่นใดที่อ้างตัวเองว่าเป็นผู้สร้างสิ่งสารพัดนะคะ มีแต่พระเหล่านั้นเป็นฝีมือของมนุษย์ที่สร้างขึ้นมา แล้วเราก็กราบไหว้พระเหล่านั้น พี่น้องก็ลองคิดดูนะคะ ในขณะที่พระเจ้าของเรานั้น เป็นผู้ที่สร้างชีวิตของเรา เป็นผู้ที่สร้างฟ้าสวรรค์แล้วก็แผ่นดินโลกนะคะ เพราะฉะนั้นพระไหนที่จะมีฤทธิ์อำนาจมากกว่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้สึกว่าเราสูญเสียความเชื่อนะคะ ให้พี่น้องมองสิ่งเหล่านี้นะคะเราก็รู้ว่าใครคือพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่นะคะ ไม่มีใครที่จะสร้างสิ่งเหล่านี้ได้แม้กระทั่งมนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นพระเจ้าเท่านั้นที่สร้างสิ่งเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นเองนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นพยานฝ่ายพระเจ้าว่านี่คือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และสะท้อนให้เราเห็นถึงการทรงสร้างของพระองค์นะคะเพราะฉะนั้นเราจึงภาคภูมิใจได้ว่าพระเจ้าที่เราเชื่อเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชน แล้วเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ทรงสร้างสิ่งสารพัดและเป็นผู้ประทานลมหายใจให้กับเรานะเพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้าสิ่ง สร้าง สิ่งที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้นะคะก็ไม่มีสิ่งอื่นใดที่พระเจ้าทำไม่ได้ ปัญหาของเราเล็กนิดเดียวนะคะเพราะฉะนั้นให้เรากลับมาแล้วก็เชื่อวางใจในพระเจ้าที่พระองค์จะทรงนำเรานั้นผ่านทุกๆสิ่งไปได้นะคะให้เราพึ่งพาพระเจ้าผู้ทรงสร้างสิ่งสารพัดแล้วพระเจ้าจะทรงช่วยเรา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่า สามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการ และเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้า ขอบคุณค่ะ